มันฉ่ำมาก
สามารถจะได้ไหม
ดี
ดี
ดีเลยแหละ
ดีเลย
โหสวยมากเลยอะ โห
สีสวย
เปิดมานี่หอมหอมมากเลย
หอมหอมฟุ้งหอมฟุ้งใช่ค่ะ
โอ้ยแล้วสูตรเขาเนี่ยนะเขาแจกในวันนั้นพี่ยาชิมเนี่ยโคตรอร่อยอะ
โคตรอร่อยเลยนะ
เขาไม่โกหก
แค่นี้เลยค่ะ
เฮ้ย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  คนไหนไม่มีอาชีพทำอาชีพนี้ก็รวยเลยนะ
ใช่นี่
โอ้
อืม
สวยงาม
สวยงาม
สุดยอด
น่ารับประทานนะฮะ
เก่งขอบคุณมากนะขอบคุณที่รวยแล้วส่งต่อ
เออขอบคุณนะคะ ค่ะ
ขอบคุณที่รวยแล้วให้เพื่อนนะขอให้หนูนะรวยรวยรวย
ค่ะ สาธุค่ะ
ขอให้รวยเป็นร้อยล้านเลยอะพี่ยาให้เลย
อ๋อขอบคุณค่ะ
แม่ค้าขายขนมเค้กหน้านิ่มวันนี้คือยอดขายทะลุทะลวงไส้ไปแล้ว
ใช่
ขายได้วันละกี่อันยอดจอง
ถ้า ยอดจองตอนนี้ก็200,000เริ่มทยอยออกส่งแล้วนะคะแล้วก็ที่พี่ยาทุกวันนี้ก็คือ3,500ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ยอดจะเพิ่มเป็น5,000ค่ะ
ใช่ ยอดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วจนเขาบอกว่าพี่ยาหนูนะอยากแจกสูตรไปเรื่อยๆเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแจกสูตรอะไรนะ
ใช่ค่ะ แจกสูตรโดนัทค่ะ
วันนี้จะแจกสูตรอะไร
วันนี้แจกสูตรสตรอเบอรี่จ้ะ เพราะว่าพี่ยาบอกว่าสตรอเบอรี่หนูอร่อยพี่ยาชอบทาน
ใช่พี่ยาชอบ
ก็เลยจะมาแจก
เค้กสตรอเบอรี่แล้ววันนี้เค้กลิ้นจี่อยู่ไหน
ลิ้นจี่ลิ้นจี่ฝากแช่ไว้เอามาแล้ว
เค้กลิ้นจี่เอามา คือวันนี้ เราจะทำสูตรไส้สตรอเบอรี่ใช่ไหมหน้าสตรอเบอรี่แต่วันนี้ถ้าสมมติว่าสตรอเบอรี่มัน work มันดี เราก็จะทำไส้อะไร
ทำไมอ่ะมันแบน ลิ้นจี่
คลิปหน้าต้องเป็น สอนทำลิ้นจี่นะ
ลองก่อน อ๋อมันเละ ได้ค่ะแต่มันไอ้นี่หน่อยแช่ในตู้เย็นไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่นะ
อ๋อนี่เป็นลิ้นจี่
อันนี้ลิ้นจี่นะคือคลิปนี้สอนทำสตรอเบอรี่
ลิ้นจี่ ใช่ค่ะ
คลิปหน้าสอนทำลิ้นจี่นะอันนี้เป็นสูตรที่ขายได้รวยเป็นคือรับรองเงินล้านรออยู่แล้ว
และ รออยู่ข้างหน้า
ไม่นานหรอกไม่เกินเดือนหนึ่งเงินล้านรออยู่แล้วพี่ยาคิดว่าอย่างนั้น นี่นะลิ้นจี่นะ ปกติพี่ยาเป็นคนชอบกินนะลิ้นจี่อ่ะจริง
อ๋อ
พี่ยาชอบกินสตรอเบอรี่ลิ้นจี่
มันฉ่ำมาก
สามารถจะได้ไหม
ดี
ดี
ดีเลยแหละ
ดีเลย
เฮ้ยอร่อยกว่าสตรอเบอรี่
<laughs>
เออจริงเหรอพี่
เอาแล้วเอาแล้วงานเข้า
จริงจริง อร่อยกว่า
อยาก
อร่อยกว่าสตรอเบอรี่
ครับ
มันดีมันเข้ามันลงตัว
ลิ้นจี่ใช่ไหมคะ
ลิ้นจี่ลิ้นจี่ ดีใช่ไหม
ดีพรุ่งนี้ลิ้นจี่ต้องเข้านะ
โอเคโอเค
เฮ้ยอร่อยอ่ะ เฮ้ย คือดีมากเลยลิ้นจี่คือสุดยอดแล้ว
<laughs> นี่กินแล้วจะหิวเองแล้วนะ
หมดเลย
หมดถ้ามีลิ้นจี่ก็เอาหมดอ่ะ
ครับ
เฮ้ยเอาหน้าเยอะๆหน่อยพี่ยาชอบ
ได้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 
อร่อยลิ้นจี่อร่อย
อร่อยนะคะ
แล้วก็ พรุ่งนี้มาเยอะๆ
ได้ค่ะ
เสาร์อาทิตย์นี้มาเยอะๆนะ
โอเคได้ค่ะ
ลิ้นจี่เค้กหน้านิ่มลิ้นจี่ผ่าน เพจ
เพจชื่อจ๋อเบเกอรี่นะคะ ตอนนี้เพื่อนเต็มกดติดตามเอาไว้นะคะแล้วก็ติดตามที่ช่องพี่คนชากังราวก็ได้
ใช่ไปตามเลยคนไหนอยากได้สูตรอ่ะคนไหนอยากได้สูตรเค้กหน้านิ่มร้านจ๋อเบเกอรี่
ค่ะ
เราจะมาเปิดเผยในช่องคนชากังราวช่องเดียวเท่านั้น
ช่องเดียวค่ะ
ช่องอื่นไม่ให้ถ่าย
ค่ะ
ถ่ายได้แค่ช่องเดียวเพราะอะไรรู้ไหมเราเกิดมาจากไหน
เกิดมาจากพี่ตุ๊กค่ะเพจชากังราวค่ะแล้วก็พี่ยาค่ะที่สนับสนุนหนูแล้วก็ให้โอกาสเรามาขายที่นี่ด้วย
ใช่เราก็จะแจกสูตรกันไปเรื่อยๆ
ค่ะ
สูตรนี้เป็นสูตรเงินล้านนะ
ใช่
เงินล้านภายใน1 เดือนน่ะ ตามดูเลยไปทำเค้กสตรอเบอรี่กัน หน้าไหนหน้าสตรอเบอรี่มันขายดีสุดไงเขาก็เลยแจกสูตร
ใช่แล้ว
พี่ยาบอกว่าหน้าไหนอร่อยเขาก็จะแจกสูตรหน้านั้นแหละ
เดี๋ยวเราจะแจกไปเรื่อยๆค่ะ
แจกไปเรื่อยๆ
ค่ะยังขายอยู่ก็จะแจกไปเรื่อยๆ
คนไหนติดตามช่องเพจคนชากังราวเนี่ยคุณจะได้มีอาชีพเป็นร้อยๆอาชีพเลยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไปลงเลย
อันดับแรกนะคะวันนี้เราเปลี่ยนนะคะจากแป้งเป็นแป้งกวนไส้นะคะแต่ว่าที่ร้านเนี่ยนะคะตอนนี้ถ้าเป็นพวกหน้าอย่างเงี้ยค่ะจะใช้ยี่ห้อบูแคปนะคะ
ยี่ห้อนี้
เพราะว่ามันเหมือนกับว่ากินเข้าไปแล้วมันไม่มีกลิ่นแป้งเยอะอย่างเงี้ยค่ะเราจะใช้บูแคป100ค่ะ100 กรัมนะคะ
100 กรัมใส่ไปเลย
น้ำตาลทรายค่ะ350ค่ะ
น้ำตาลทราย350 กรัม แล้วสูตร
นี่มันเป็นแป้งอันนี้เหรอ
แป้งกวนไส้มันมีหลายยี่ห้อค่ะแต่ว่าที่ร้านจะใช้ยี่ห้อนี้เลย
ยี่ห้อนี้มันจะดีกว่าเพื่อนว่างั้น
ใช่ใช่ค่ะ
ได้ค่าโฆษณาไหม
ไม่ได้
ดีกว่าเพื่อนนะครับ
ดีกว่าเพื่อนแล้วก็
เจ้าของโรงงานบูแคปมาด่วน <laughs> มาจ่ายค่าโฆษณาด่วน
อายปล่อยไม่ออกพี่ค่ะน้ำสตรอเบอรี่นะคะใช้ของติ่งฟงค่ะ
ติ่งฟงติ่งฟง
ใช้ยี่ห้อติ่งฟงนะคะเพราะว่ากลิ่นไม่เพี้ยนค่ะถ้าเป็นยี่ห้อ
หอม เปิดมานี่หอมเลยนะ
กลิ่นจะเพี้ยน
ใส่เท่าไหร่
300ค่ะ
300 ml
300 กรัม
300 กรัมโอ้สวยมากเลยอะโอ้เปิดมานี่หอมหอมมากเลย
หอมฟุ้งหอมฟุ้ง
เทมานี่หอมเลยนะหอม
แล้วก็น้ำเปล่า700ค่ะ
เฮ้ยอันนี้พี่ยามาชงขายได้เนี่ย
อ๋อใช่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 ชงขายได้ค่ะน้ำเปล่า700ค่ะ
นี่พรุ่งนี้ฝากซื้อมาหน่อยนะ
ได้ได้
ซื้อมายกลังเลยนะ
ได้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 
วางไว้นี่ก่อนเดี๋ยว
เสร็จแล้วค่ะแค่นี้เลยง่ายๆค่ะ
ง่าย
แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสำคัญคือตัวสตรอเบอรี่นะคะเราใช้แอโร่ลองมาหลายยี่ห้อแล้ว
ไม่มี
มันไม่ดีตรงที่ว่าหนึ่งสีไม่สวยแล้วก็ลูกเล็กแล้วถ้าใหญ่ก็ใหญ่เลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็นแอโร่จะดีแต่ว่าให้แช่ฟรีซไว้แข็งๆนะคะไม่ต้องปล่อยให้มันละลาย
ให้มันอยู่ในตู้ฟรีซ
ให้อยู่ในตู้ฟรีซใช่ค่ะ
หาซื้อได้ที่ไหนครับผม
แมคโคร
คนให้มันเข้ากัน
คนให้มันเข้ากันก่อนนะคะ
เฮ้ยมันเหมือนง่ายเลยเนาะ
ง่ายมากค่ะทุกอย่างรวมๆกันหนูไม่มีหลักการเลยนะพี่ยาแต่ว่ามันเป็นสูตรที่หนูทำ
ใช่
ค่ะอย่าหาหลักการจากหนูไม่มีนะคะ <chuckles> คิดเองค่ะ
เองคิดเอง แล้ว
สูตรใครสูตรมันเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยแล้วสูตรเขาเนี่ยนะเขาแจกในวันนั้นพี่ยาชิมเนี่ยโคตรอร่อยอ่ะ
โคตรอร่อยเลยนะ
เขาไม่โกหก
จ้า
สูตรแบบเขาไม่โกหกเลยไม่เพี้ยนเลย
ใช่ค่ะ
แล้วมันโคตรอร่อยอ่ะ พอทำเสร็จคนบอกว่าไม่ขายเหรอ
ไม่ขายเหรอทุกวันนี้ยังทวงอยู่เลยนะ ตั้งไฟเลยค่ะกวนไปเรื่อยๆเหมือนเดิมค่ะ
คนไปเรื่อยๆ
คนให้ได้ที่แล้วแล้วก็มาตั้งไฟ
กี่นาที
ประมาณ5 นาทีก็เดี๋ยวมันก็ขึ้นเงาแล้วค่ะ
เฮ้ยมันง่ายอ่ะ
ง่ายไหมเหมือนยากใช่ป่ะแต่ไม่ยาก
ไม่ มันง่ายมากเลยอ่ะ
ง่ายมากเลยนะครับ
แค่นี้เอง
เงินล้านนี่มองอยู่ข้างหน้าแล้ว
อ๋อถูกต้องค่ะพี่ยา
เงินล้านรออยู่ข้างหน้าแล้วใครทำอันนี้เป็น
ใช่ใช่ใช่มันเอาไปทำเป็นไอ้นี่ได้ด้วยนะสตรอเบอรี่โยเกิร์ตอะค่ะอันนี้ก็คือใส่ที่ก้นขวดแล้วก็ข้างบนเป็นโยเกิร์ต ได้เหมือนกัน ไว้วันไหนเดี๋ยวหนูจะมาสอนสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
คนไป สตรอเบอรี่โยเกิร์ตก็ทำเป็น
ได้ค่ะถ้าเป็นพวกขนมนี่ได้หมดเลย
ได้ สอนไปเถอะ ประมาณ5 นาที
ใช่ใช่
สวยเนาะ
สีสวย
สีสวย
สีสวยมากเดี๋ยวถ้าออกมาเป็น
ใสๆก็จะแดงยิ่งใส่สตรอเบอรี่ยิ่งแดงนะคะ
คนเรามันจะดังไม่ดังมันอยู่ที่บุญนะตุ๊ก
ครับ
เนาะ
มันอยู่ที่บน
อยู่ดีๆดังเฉย
ใช่
<chuckles> ตื่นมาดังเฉยเลยงง
<laughs> เฮ้ย ตื่นมาดังเฉยเลยอะเพราะว่าเราบุญไง
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไม่มีใจแบบว่า ไม่มีใจให้จริงๆอะ
อืม
มันก็ไม่ได้นะ
มันก็ไม่ได้ใช่ค่ะ
ถ้าเราเสแสร้งให้เนี่ยมันก็ไม่ได้นะตุ๊ก
ครับ สอนเพื่อนเลย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
สูตรนี้
ยังไม่ทันจะกี่โมงเลยเที่ยง หมดเที่ยงอะ
ใช่เมื่อกี้น้องตังมาบอกว่าพี่ร้านปิด5 โมงเย็นนะ <chuckles>
พรุ่งนี้มาเยอะหน่อย
ไม่เคยอยู่เลย บอกเด็กไปแล้วค่ะว่าให้มาเยอะนะ
พรุ่งนี้เอาไอ้นี่มาเยอะๆนะ
ลิ้นจี่ใช่ไหมคะ
ที่พี่ยาชิมเมื่อกี้เดี๋ยวพี่ตุ๊กไปลงเรียวไว้ก่อน
อ๋อได้ได้ ได้ค่ะ
เฮ้ยได้แล้ว
ได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้ว หันมาคุยแป๊บเดียวฮะโหได้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ได้แล้วตอนนี้
โอ้ยสวยอ่ะ
โหนี่คื
โอ้
อห้ามหยุดคนเลย
เบาไฟได้ยังเบาไฟได้ยัง
ใช่ค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะพี่
ปิดไฟเลยนะ
จ้า
ปิดไฟเลยพอมันเป็นอย่างนี้แล้วปิดไฟเลยนะ
ใช่แต่ว่าอย่างงี้เดี๋ยวคนบอกว่าไปราดหน้าแล้วมันจะหนืดหรือเปล่าเดี๋ยวพอใส่น้ำสตรอเบอรี่มันจะมีน้ำของมันไหลออกมาอีกค่ะมันก็จะพอดีของมันเลย
เฮ้ยสวยอ่ะ
นะสีสวยแล้วอ่ะอย่างนี้แป้งสุกแล้วค่ะ
โอ้ เฮ้ยเก่งอ่ะ สุดยอดอ่ะพี่ยายกนิ้วให้เลย
เรียบร้อย
นี่เราก็ใส่ลูกสตรอเบอรี่ลงไปเลยใส่เท่าไหร่
ใช่ใส่เลยค่ะใส่โลนึงทั้งถุงเลยค่ะ
ใส่โลนึงโอ
แต่ว่าปกตินี่มันก็จะเห็นไหมมันจะมีน้ำสตรอเบอรี่ของมันจะหวานอีกค่ะ
้ยสวยมากเลยอ่ะ
แค่นี้เลยค่ะ
เฮ้ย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  คนไหนไม่มีอาชีพทำอาชีพนี้ก็รวยเลยนะ
ครับ
ใช่นี่
โอ้
แค่นี้เลยค่ะเห็นไหมเดี๋ยวพอมันเข้ากันก็เรียบร้อยค่ะ
อ๋อคือเราใส่นี่เข้าไปแล้วมันพอดีเลยนะ
ใช่ค่ะมันก็จะมีน้ำเราก็กวนมันหน่อย
พอดีเลยนะ
รวยรวยอย่างเดียว
ลูกสตรอเบอรี่มันยังเย็นอยู่อะค่ะก็ต้องรอมันคลายความเย็นแล้วความหนืดมันก็จะลดลงค่ะ
แป๊บแป๊บ
แล้วก็เอามาใช้ได้เลย
สวยมากสวยมากๆเลยนะ เฮ้ยอยากให้ทุกคนได้มาเห็นของจริงว่ะ
เสร็จแล้ว
ครับ
มันสวยเนาะ
มันมีความสวยมีความหอม
เสร็จแล้วค่ะ
มันมีความหอมมันได้กลิ่นด้วยไง
ได้กลิ่นด้วยนี่
คือมันอยากกินเลยไง
ยังร้อนอยู่กินไม่ได้นะคะเฮ้ยก็ต้องรอให้มันคลายความเย็นของลูกสตรอเบอรี่อะค่ะเวลาเคล็ดลับนะคะถ้าสมมติพี่ไปใส่หน้าขนมอะสตรอเบอรี่มันยังแข็งอยู่อะมันจะเป็นน้ำถ้าเราไปใส่ในเค้กปุ๊บอะค่ะไอตัวน้ำที่มันละลายจากสตรอเบอรี่อะมันหล่นไปที่เค้ก และเค้กก็จะแฉะเพราะฉะนั้นต้องรอให้มันเย็นก่อน
รอให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยไปราดหน้าเค้ก
ใจเย็นๆ ใช่
ค่อยไปแต่งหน้าเค้ก
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ญาบอกว่าวันหลังเอาเค้กที่ยังไม่ได้ราดหน้ามาราดให้ดูด้วยนะ
ได้
แต่วันนี้ขายหมดไปแล้ว
หมดแล้วค่ะ
หมดไปแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
วันหลังเราจะเอาเค้กที่ยังไม่ได้ราดหน้ามาราดให้ดูด้วยนะ
ใช่ ได้ค่ะ
ไปเป็นคลิปหน้าแล้วกัน
เป็นคลิปหน้า ชิมได้นะพี่ยาจบแล้ว
ไปสุกแล้วสวยมากเลย
ง่ายด้วย
ดูดิ ดูดิ สวยงาม
สวยงาม
สุดยอด
น่ารับประทานนะฮะ
เก่งขอบคุณมากนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่เป็นคนดีขอบคุณที่รวยแล้วส่งต่อ
ค่ะ
ขอบคุณที่รวยแล้วให้เพื่อนนะ
ค่ะ
ขอให้หนูนะรวยรวยรวย
ถูกค่ะ
ขอให้รวยเป็นร้อยล้านเลยอะพี่ยาให้เลย
อ๋อขอบคุณค่ะ
ได้แน่ๆไป
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ยาขอบคุณค่ะพี่ตุ๊กขอบคุณค่ะ
แล้วคลิปหน้าอย่าลืมนะ
คลิปหน้า
คนไหนกดช่องคนชากังราวไว้นะกดติดตามกดแชร์เพจนะ
ค่ะ
คุณจะได้สูตรเคล็ดลับทำแล้วรวยร้อยล้านพันล้านเลยเราจะมาแจก
ภายใน 1เดือน เลย100 ล้านภายใน1เดือน
ภายใน1 เดือนก็ได้แล้ว
<laughs>
เขารวยแล้วตอนเนี้ย
ครับ
ไปไม่มีใครเขาแจกนะ
ขอบคุณนะคะ
กดแชร์ด้วยนะกดแชร์ด้วยคนไหนดูอยู่นะคนช่องคนชากังราว ไปขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ